สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการโฮ่ง โฮ่ง เหมียวครับ ซึ่งรายการโฮ่ง โฮ่ง เหมียวของเรานะครับจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักวิธีการดูแลสุนัขและก็แมวแสนรักของเรานะครับด้วยตัวของคุณเองครับและที่สำคัญครับถูกวิธีในรูปแบบของการประหยัด เพื่อให้เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจของเราในทุกวันนี้ครับคนเลี้ยงสุนัขและก็แมวนะครับคงลำบากใจไม่น้อยนะฮะถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะครับมีอาการป่วยขึ้นมาอ่ะเราจะทำอย่างไรนะครับและในวันนี้นี่เองครับเรานะฮะจะพาน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักโรคต่างๆนะครับที่สามารถอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับกับทั้งสุนัขและก็แมวของเราด้วยวิธีการป้องกันจะเป็นอย่างไรการฉีดวัคซีนนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่านะครับและผู้ที่จะให้คำตอบเราในวันนี้ครับอยู่ข้างๆผมแล้วครับคุณหมอโอ๊คนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเจอกันอีกแล้ว
ใช่
นะฮะ
วันนี้ประเด็นสำคัญนะเนี่ย
สำคัญเลยฮะในเรื่องของการเกิดโรคในสุนัขและแมวคุณหมอ
ใช่ครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเกิดมาชีวิตหนึ่งก็ต้องผ่าน
อืม ก็ต้องมี
การเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
แน่นอน ครับผมและอย่างอ่าเอาคำถามแรกง่ายๆก่อนคือผมสงสัยมานานแล้วโรคที่เกิดในสุนัขและก็แมวเนี่ยเขาสามารถติดต่อกันเองได้หรือเปล่าฮะ
อ่า มีทั้งติดต่อกันเองได้ติดต่อไม่ได้
ครับ
ติดต่อไปยังสัตว์อื่นได้ติดต่อมาถึงคนได้
อืม ครับ
นะครับ จริงๆแล้วโรคเนี่ยมีโรคเนี่ยมีหลายหลายโรคนะฮะแต่ว่าเอ่อเรามักจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับ
ครับ
อย่างเช่นโรคบางโรคเนี่ยเกี่ยวข้องกับช่วงอายุ
ครับ
นะครับ อย่างเช่น พบในตอนเด็กสำหรับโรคนี้มักจะเจอตอนตอนแก่ไม่พบ
อืม
หรือว่าในสุนัขแก่อาจจะเจอโรคนี้ในแมวเป็นโรคนี้สุนัขไม่เป็นโรคนี้นะครับ
ครับ อืม
หรือว่าโรคบางโรคเนี่ยถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วย
ครับ
นะครับ ปู่ย่าพ่อแม่เป็น
อือฮึ
นะครับ ลูกหลานออกมาเป็นได้นะครับ โรคติดเชื้อ
ครับ
นะครับ อาจจะเชื้อโรคต่างๆที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้นะครับ
ครับ
หรือโรคไม่ติดเชื้อเกิดขึ้นเอง
อืม ครับ
นะครับ ก็มีนะครับความผิดปกติของร่างกายเกิดจากการทำงานที่เสื่อมสภาพถดถอยลง
อืม ครับ
นะครับ ก็นำไปสู่ของโรคได้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
นี่คือภาพกว้างๆของโรคนะฮะ
อย่าง ถ้าเกิดเอ่อเราจะสนใจนะคือมุ่งประเด็นไปสมมุตินะครับคุณหมอในเรื่องของโรคที่จะเกิดในสุนัขที่ เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะมีไหมคุณหมอ
ใช่ครับคราวนี้โรคที่พบได้บ่อย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นโรคที่สำคัญนะครับโรคที่สำคัญคือ
ครับ
ใครเลี้ยงสุนัขเนี่ยจะต้องระแวดระวังเลยแหละนะครับก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรคที่เป็นโรคติดเชื้อ
ครับ
นะครับเป็นโรคติดเชื้อทั้ง ติดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ไวรัส พยาธิ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับที่จะเข้ามารุมเร้า สุนัขของเรานะครับ
ครับ
โรคที่สำคัญสำคัญเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักพบว่าจะเป็นโรคที่ ต้องทำวัคซีนด้วยนะครับอย่างเช่น
อืม
สุนัขได้มาใหม่เนี่ยมักจะถ้าคนเลี้ยงสุนัขมาเนี่ยมักจะรู้จักเลยพวกโรคลำไส้อักเสบนะครับ
ครับ อืม
ไข้หัดสุนัข
ครับ
นะครับ พิษสุนัขบ้า
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องทุกคนต้องรู้สำคัญนะครับรวมไปถึงโรคที่
สำคัญสำคัญ ครับ
อยู่ในวัคซีนเช่นโรค ฉี่หนู
ครับ
มันเป็นได้ในสุนัขเหมือนกัน นะครับลักษณะนั้นนี่คือเป็นโรคที่สำคัญซึ่ง
อืม ครับผม
โรคเหล่านี้เนี่ยติดต่อกันได้ง่ายนะครับจากสุนัขด้วยกันแล้วก็โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็มีสูงนะครับโดยเฉพาะพวกลำไส้อักเสบเรื่องหัดสุนัขเนี่ยมาจากเชื้อไวรัสที่ไม่มีทางรักษาที่เฉพาะ
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วเนี่ยโอกาส
อืม โอกาสรอดยาก
ยากนะครับ
ฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองแสดงว่า
ใช่
สังเกตง่ายๆว่าอย่างสุนัขที่เรานำมาเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยจะมีเลยเหมือนเป็นสมุดประวัติเลย
ใช่
กี่เดือนฉีดวัคซีนตัวนี้หรือยังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ ในแมวก็เช่นเดียวกันนะครับลูกแมวเนี่ย
อืมครับ
ส่วนใหญ่แล้วบางทีแมวเราอย่างที่เคยกล่าวในตอนก่อนๆนะครับว่าแมวเนี่ยบางทีเราก็ได้มา
ครับ อืม
ไม่รู้หรอกว่าอยู่ดีมายังไงประวัติเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในในลูกลูกแมวเนี่ยพบว่า
ครับ
สามารถที่จะติดต่อโรคได้ง่ายเนื่องจากว่ายังไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับโรคแมวที่สำคัญก็เป็นโรค
อืม ครับ
สุนัขมีไข้หัดสุนัขแมวก็มีไข้หัดแมว
อืม
นะครับโรค ไวรัสต่างๆเช่นช่องท้องอักเสบ
ครับ
ในแมวนะครับโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเอดส์แมว
อืม
มีเหมือนกันนะครับซึ่ง
โอ้โฮ
โรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางรักษาเหมือนกันนะครับคุณหมอจะเน้นแล้วก็โรคเหล่านี้จะ
ครับ
มักจะเป็นโรคที่ต้องทำวัคซีนป้องกัน
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นหมอต้องจะเน้นว่าการป้องกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประหยัดกว่าการรักษานะ
นะเหมือนการสร้างมักดีกับการซ่อมนะการสร้างให้เขามีสุขภาพที่ดีเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ครับใช่
มาซ่อมทีหลังอาจจะแบบไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ลักษณะนั้นคราวนี้มาพูดถึง
อืม ครับ
วัคซีน
ครับ
วัคซีนเนี่ย วัคซีนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือเชื้อโรค
ครับ
นะครับมันก็คือเชื้อโรคที่ก่อโรคนั่นแหละนะครับแต่เขานำมาผ่านกระบวนการทำให้มันอ่อนแรงลงนะครับทำให้ความรุนแรงของตัวเชื้อลดลง
อืม ครับ
แล้วก็นำมาฉีดเข้าสู่ตัวสัตว์ปกติร่างกายเนี่ยเวลารับเชื้อเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการเรียนรู้ว่านี่คือเชื้อโรค
ครับ
แล้วร่างกายก็จะผลิต
สร้าง
ภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อสู้กับ
อืม
เชื้อตัวนั้นนะครับ
ครับ
วัคซีนก็เป็นการนำ เชื้อโรคที่อ่อนแรงไม่ก่อให้เกิดโรคใส่เข้าไปในตัวสัตว์ฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายตรวจสอบแล้วนี่หน้าตาแบบนี้นะเชื้อโรคนะ
อืมครับ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเวลาเชื้อโรคจริงๆเข้ามา ร่างกายก็จะผลิตภูมิขึ้นมาป้องกันได้อย่าง ทันท่วงที
อืมอืม
นะครับทันท่วงที
ครับผม แล้ววิธีการสังเกต นั่นเราน่าจะมีวิธีการมองง่ายๆด้วยสายตาของเราคือมองสภาพภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมวเนี่ย ง่ายๆเลยฮะเราจะสังเกตได้ยังไงว่าเอ้ยเขาเริ่มจะป่วยแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้ต้องอันนี้สำคัญนะคือคนที่จะเจอการเจ็บป่วยก่อนเลยก็คือ
ครับ
เจ้าของไม่ใช่หมอนะครับเพราะหมอไม่ได้ไปอยู่กับหมาหรือแมว
เจ้าของ อืม ครับ คลุกคลีกับตัวของเขานะฮะ
ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสังเกตเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นนั้นบางคนอู้ไม่อยู่บ้าน
ครับ ครับ
กลับไปทำงานแต่เช้ากลับมาดึกดื่นไม่เคยสนใจเลยนะครับต้องย้อนกลับไปถึงช่วงการดูแล
ครับ
ตอนก่อนๆนะที่ว่าโอเคเราได้มีการอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหู
อืม ครับ ครับ
ช่วงเวลานั้นแหละเป็นช่วงที่เราต้องสังเกต
พฤติกรรมของเขาด้วย
นะครับใช่อาจจะดูลักษณะของ แววตาขี้ตาขี้มูก
อืม
นะครับหรือว่า สีสันของเหงือกสดใสไหมนะครับน้ำหนักตัวนะครับบางที
ครับ อืม
น้ำหนักลดผิดปกติดูผอมไปนะ
ผิดปกตินะอืม
นะการกินได้ลดลงหรือเปล่าซึมไม่กินอาหารสองวันแล้ว
ครับ อืมครับ
นะครับลักษณะนั้น ขนร่วงผิดปกติ
อืม
หรือแม้กระทั่งอุจจาระขับถ่าย
ครับ
บางทีท้องเสียมีเลือดปนอันนี้เจ้าของต้องคอยสังเกตแล้วก็ บันทึกจดจำรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเวลามาหาหมอหมอต้องถามนะ บางคนมาแบบ
อืม
ไม่รู้มันซึมไม่กินอะไรเลยหมอทำไงเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ต้องซักประวัติเพราะฉะนั้นเจ้าของต้องสังเกตความผิดปกติต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็นำมาเล่าให้หมอฟังเพื่อประโยชน์ในการวินิจฉัย
ครับ อืมว่าเขานั้นเป็นโรคอะไรกันแน่
นะครับ ใช่เป็นข้อมูลด้วยนะครับ
นะครับ แล้วอย่างสุนัขนี่มีอาการไข้ขึ้นไหมครับคุณหมอแบบมีการตัวร้อนเหมือนมนุษย์เราไหมอุณหภูมิในร่างกายที่ปกติจริงๆแล้วของสุนัขและแมวนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไร
สุนัขและแมวเนี่ยเป็นไข้ได้นะครับได้หลากหลายสาเหตุนะครับได้หลากหลายสาเหตุเจ็บป่วยก็ได้หรือว่า
ครับ
ไปวิ่งไปอะไรมา
ครับ
อุณหภูมิขึ้นนะครับหรืออยู่ในที่ร้อนอุณหภูมิขึ้นได้นะครับ
ครับ
อุณหภูมิปกติของสุนัขและแมวเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสององศาฟาเรนไฮต์
ครับ
นะครับหรือเทียบเป็นองศาเซลเซียสก็ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า สูงกว่าคนนิดหน่อย
อืม นิดหน่อย
นะคนก็ประมาณสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
นะบางคนบอกจับตัวร้อนจริงๆแล้วคือมันร้อนกว่าเรานิดนึง ครับ
อืม
ง่ายๆก็คือเรามีประหลอด
ใช้ตัวเดียวกับที่ปรอทวัดคนหรือเปล่าครับคุณหมอ
ได้ได้ใช้ของเด็กไซส์เด็กก็ได้นะครับไซส์เด็กก็จะเล็กหน่อย
คงคงใส่ไว้ใต้ลิ้นคงไม่สะดวกอาจจะเป็นเหน็บตามข้อพับหรือเปล่าคุณหมอกรณีนี้ยังไงหรือว่า
ใต้ลิ้นก็คงแทะสนุกเลยเพลินไปเลยประหลอดหายไป
เพลินไปเลย ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วในสุนัขเนี่ยการวัดไข้เนี่ยเรามักจะใช้การเสียบทางรูทวาร
ทวารอืม
รูก้นนะครับเสียบไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็อ่านค่าดู
อืม ครับ
นะครับในกรณีที่ อุณหภูมิสูงนะครับ แต่ว่าสัตว์ยังดูปกติดีอาจจะหรือเพิ่งวิ่งมาเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิมันจะสูงได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะลองวัดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับวัดซ้ำอีกทีหนึ่ง เช็คดู
ว่ามีไข้ขนาดไหนใช่ไหมเพราะบางทีแล้วอุณหภูมิมันค่อนข้างคลาดเคลื่อนนะ
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นไข้ก็มักจะมีการซึมไม่กินอาหารร่วมด้วยนะครับก็เป็นสัญญาณบอกเหตุละ
อืม ครับ อืมแล้วย้อนกลับมาในเรื่องของการเอ่อวัคซีนนิดหนึ่งครับคุณหมออย่างวัคซีนของเอ่อแต่ละครั้งที่เราจะฉีดไปนี้ มันมีโปรแกรมหรือเปล่าคุณหมอช่วงระยะอายุเท่านี้ต้องฉีดอะไรบ้างครับคุณหมอ
ใช่ครับก็คือสมมติว่าเราได้ได้ลูกสุนัขมานะครับ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยลูกสุนัขมีภูมิจากแม่ จากนมนมนมของแม่
ครับ
นะครับจะป้องกันเขาได้ถึงสองเดือน อยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาตินะครับถ้าแม่สุนัขได้ทำวัคซีนมาเป็นอย่างดีนะครับเวลาลูกกินนมมันก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับเหมือนนมน้ำเหลืองของคนนี่แหละนะครับลักษณะนั้นคราวนี้ภูมิของแม่ก็จะหมดลงนะครับหมดลงคราวนี้เนี่ยจากการศึกษาพบว่าภูมิของแม่จะตกลงต่ำสุดในช่วงสองเดือน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ
นะครับหืลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ว่า
ม
หมอจะทำวัคซีนในช่วงนั้นนะครับก็คือเริ่มได้ที่ประมาณสองเดือนอันนี้โปรแกรมอาจจะแตกต่างขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ความชุกของโรคนะครับ
ครับ
สภาพแวดล้อมเป็นยังไงมีหมาป่วยหรือว่าแม่สุนัขวัคซีนไม่ดี
อยู่ในละแวกนั้นหรือเปล่าอะไรใช่ไหมครับ?
อะไรลักษณะนั้นก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยตามโปรแกรมที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็คือเริ่มที่สองเดือนนะครับก็จะเป็นในส่วนของวัคซีน
ครับ
รวม
ครับ
ของสุนัขแมวก็มีวัคซีนรวมนะครับ
อืมคือเข็มเดียวเลยไหมครับ?
อ่าใช่แต่ว่าการกระตุ้นเข็มเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ นะครับเหมือนเราอ่านหนังสือรอบเดียวอ่ะยังไม่จำหรอก
อืม ครับ ครับ
ร่างกายก็เหมือนกันนะครับ ฉีดวัคซีนเข้าไปครั้งแรก ร่างกายรู้จักระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นหมอก็จะนัดมา กระตุ้นซ้ำ
อื
นะครับกระตุ้นซ้ำต่อเนื่อง
ม
นะครับคุณหมอก็จะนัดอีกสองสัปดาห์
ครับ
หรืออีกหนึ่งเดือนอันนี้คุณหมอก็จะมีสมุดนะทุกคนนะถ้าเคยเลี้ยงสุนัขก็จะมีสมุดประจำตัวก็จะเขียนว่าวันที่ฉีด
ใช่ๆๆ ฉีดไปแล้วเท่าไร
อ่าวันที่นัดอ่านัดอีกทีเมื่อไหร่นะครับก็ไปตามนั้น
ฉีดอะไรไปบ้าง อืม ครับ
นะครับก็คอยดูอย่าให้ขาดแต่บางคนถามว่าอุ้ยลืม
อืม ทำยังไง?
ทำยังไงอ่ะอันนี้ต้องมาดูว่าลืมมานานแค่ไหนนะครับโอเคถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ ยอมรับได้นะครับไม่ไม่ไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เนี่ยโอเค
ครับ อืม ก็สามารถฉีดได้
นะครับหรือว่าบางจุดต้องเลยมาเป็นปีแล้ว
อา จะทำยังไงกรณีที่เลยมาเป็นปีแล้ว
อันนี้ ก็อาจจะต้องกระตุ้นใหม่นะครับก็จะมีโปรแกรมว่า
อ๋อคือเหมือน เหมือนเริ่มเหมือนเริ่มกระตุ้นใหม่เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับอาจจะต้องกระตุ้นใหม่อีกทีนึงนะคุณหมอก็จะแนะนำอีกทีนึงนะครับ
ครับ อืม แล้วใน นี่คือในกรณีของสุนัขแหละ แมวนี่เหมือนกันไหมคุณหมอ?
แมวคล้ายกันนะครับแมวคล้ายกันคราวนี้เนี่ยในแมวก็จะมีวัคซีนที่ป้องกันโรคที่คุณหมอที่หมอบอกไปเบื้องต้นนะครับโรคที่ไวรัสที่ไม่มีทางรักษา
ครับ ๆ อืม
เป็นแล้วรักษาไม่ได้แต่ว่าวัคซีนป้องกันได้
ครับ
ก็เริ่มที่สองเดือนเหมือนกันนะครับก็จะมีวัคซีนในส่วนของหัดแมวแล้วก็หวัดแมวที่เคยเป็นข่าว
อืม ครับ
แมวเป็นหวัดติดต่อกัน ตายเป็นแบบ ในหมู่บ้านที่เป็นข่าวตอนนั้นนะครับ
ครับผม
ก็จะมีวัคซีนป้องกันนะครับและที่สำคัญทั้งสุนัขและแมวเนี่ยก็จะมีวัคซีนพิษสุนัขบ้าที่ขาดไม่ได้ อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งเพราะมันเป็นโรคที่ติดถึงคนได้
อืม ครับ อืม จริงแล้วโรคที่ติดจากคนเนี่ย นอกจาก โรคพิษสุนัขบ้าแล้วคุณหมอ มีโรคอื่นหรือเปล่าคุณหมอ?
มีอีกนะครับซึ่งซึ่งเราควรจะรู้ไว้นะเพราะบางทีเราเราไปสัมผัสสุนัขที่ไม่รู้หรือไม่รู้ประวัติหรืออะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะติดโรคเหล่านั้นมาได้นะครับก็นอกเหนือจากพิษสุนัขบ้าก็จะมีเรื่องของโรคฉี่หนู
ครับ อืม ครับ
บางคนบอกเอ๊ะเป็นในหนูหรือเปล่าไม่จำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นได้หมด
อืม ครับ แต่ว่าพาหะมันเกิดจากหนูหรือเปล่าคุณหมอ?
ใช่ครับก็คราวนี้สุนัขบางทีไปอยู่ในไปเล่นน้ำหรือว่าไปไปลุยน้ำที่แหล่งน้ำที่มีการแพร่กระจายของเชื้ออยู่ก็อาจจะติดโรคนั้นมาได้นะครับซึ่งเวลาเรามาสัมผัส
ครับ อืมครับ
สิ่งคัดหลั่งต่างๆของสุนัขเนี่ยอาจจะติดต่อถึงเรา
อือฮึ
เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวเรื่อง โรคแท้งติดต่อ
เป็นยังไงครับคุณหมอ
โรคแท้งติดต่อเนี่ยเป็นเชื้อตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้สุนัขเนี่ยมีอาการแท้งนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ทำสุนัขมีอาการแท้งนะครับและพบว่าเชื้อตัวนี้สามารถติดถึงคนและทำให้คนเกิดอาการเดียวกัน
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น
เหรอครับ
ผู้หญิงท้องหรืออะไรเนี่ยต้องระวัง
จริง ๆ แล้วถ้าเกิด ถ้าจะให้ดีนะครับ คุณ เอ่อ ผู้หญิงสตรีท่านใดเนี่ยที่อยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ย
อ่า
อย่าไปยุ่งกับ
อ่างดคลุกคลีกับสัตว์ใช่
สัตว์ เลยดีกว่า อืมถึงจะรักขนาดไหนกันเถอะนะ
นะครับแล้วก็ ใช่ครับก็ต้องระวังด้วยก็ควรศึกษาไว้นะครับเพราะบางทีก็ติดมาถึงเราโดยไม่รู้ตัว
อืม ครับผม
นะครับ
ในกรณีที่ อ่า อย่างที่คุณหมอบอกแมวเนี่ย มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สุนัขเนี่ยเราอยากจะไป เฮ้ย เห็นสงสารปุ๊บนำกลับมาเลี้ยง สิ่งที่สำคัญที่เราจะเริ่มฉีดวัคซีน บางทีมันไม่ใช่สุนัขเล็กที่เราเลี้ยง เราไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไรแล้ว
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มทำอย่างไรครับคุณหมอ?
ใช่ครับ ปกติแล้วเนี่ยบางทีเราได้สุนัขมานะครับก็จะเจอบ่อยหมอเนี่ยเก็บมาได้แมวเนี่ยมันมายังไงไม่รู้สุนัขเจอมาน่ารักดีแต่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
อันที่หนึ่งก็คือกักกักบริเวณดูอาการนะครับเพราะว่าโรคส่วนใหญ่จะมีระยะฟักตัวอยู่
อืม ครับ
นะครับมีระยะฟักตัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยขังไว้ดูอาการอย่าเพิ่งไปสัมผัสเขามากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อถึงระยะเวลาโดยส่วนมากก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับ
เจ็ดถึงสิบ วันลักษณะนั้นนะครับก็นำมาพบสัตวแพทย์สัตวแพทย์ก็จะมีโปรแกรมวัคซีนนะครับแนะนำให้นะครับอาจจะกระตุ้นอะไรบ้างเมื่อไหร่เมื่อไหร่คุณหมอก็จะออกสมุดนัดเหมือนกับตอนเด็กเลย
อืม ครับผม อืม ครับเหมือนเริ่ม
นะ ใช่
ร เริ่มใหม่เลยดีกว่า
ใช่มาเริ่มใหม่นะครับ
นะครับผม แล้วกรณีที่เขาบอกว่า เหมือนจะเป็นพื้นฐานของคนที่เริ่มเลี้ยงสุนัขนะครับ ในกรณีที่ฉีดวัคซีนแล้ว งดการอาบน้ำคุณหมอ ของสุนัข
อ่าอันนี้อันนี้ถ้าเคยไปใครเคยไปฉีดวัคซีนคุณหมอจะบอกนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะงดอาบน้ำเจ็ดวันนะครับอะไรเงี้ย
ครับ
คนก็ฟังไปแต่ว่ามันมีเหตุผลนะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยก็คือเชื้อโรคใช่ไหมครับพอฉีดเข้าไปเนี่ยร่างกายอาจจะมีปฏิกิริยาตอบสนองนะครับอาจจะเกิดลักษณะไข้ต่ำๆ
ครับ อื
นะครับหรือซึมลงบ้างนะครับ
ม ๆ ๆ ครับ
ช่วงระหว่างนี้ร่างกายกำลังอ่อนแออยู่เนี่ยถ้าเกิดเราอาบน้ำหรือว่าทำอะไรเนี่ยอาจจะทำให้เขาเจ็บป่วยได้
ครับ
นะครับก็เป็นข้อห้าม
อ
ข้อืข้อแบบเหมือนกับว่าไม่ทำให้มันแย่ลงนะครับซ้ำเติมเขาลักษณะนั้น
ม ครับ อืม ครับ
ก็เลย
แล้วอย่างในกรณีที่คุณหมอครับ โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้น หลายคนบอกว่า เฮ้ย หน้าร้อนเนี่ยให้ระวังโรคพิษสุนัขบ้ามาก เป็นพิเศษเลยจริง
อ่าบางคนบอกว่า
ๆ แล้วช่วงฤดูกาลอื่นเนี่ยมีสิทธิ์หรือเปล่าคุณหมอ?
โรคพิษสุนัขบ้าส่วนใหญ่ที่ที่พบในหน้าร้อนนะครับจนทำให้เราเกิดความเข้าใจทัศนคติที่ว่าต้องเจอในหน้าร้อนเท่านั้นเนี่ย
ครับ เออคืออาจจะ บางคนอาจจะมีความรู้ว่า ร้อนเลยทำให้สุนัขบ้า เกี่ยวไหมคุณหมอ?
มีความเกี่ยวข้องนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าโอเคตัวเชื้อเนี่ยอยู่ในสุนัขเนี่ยมีระยะฟักตัวอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าการที่เกิดลักษณะของช่วงหน้าร้อนเนื่องจากว่า เอ่อ สุนัขอากาศร้อนมีความเครียด อาจจะมีการกัดกัน มีการเอ่อ
อืม
หงุดหงิดโมโหไปกัดกันทำให้โอกาสในการแพร่กระจายของโรคเนี่ยเป็นไปได้สูงกว่าหน้าอื่นๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะพบ
ครับ
เอ่อ สุนัขบ้าได้มากกว่าใน ในฤดูอื่น
จริงๆในฤดูอื่นก็
แต่จริงๆแล้วพบได้ฤดูทุกฤดูใช่ครับแล้วรับเชื้อมาก็ต้องเป็น
ทุกฤดู นะครับ เพราะฉะนั้นการ การป้องกันน่าจะดีที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วอย่างกรณีที่สุนัขป่วยแล้ว โดย โดยที่เราเนี่ยยังไม่ทันจะไปนำไปส่งแพทย์นะฮะ การดูแลเบื้องต้น ยาสามัญประจำบ้าน ปวดรู้สึกเอ๊ะสุนัขเรามีไข้นะวัดแล้ว พาราเซตามอลเนี่ย
อืม
หรือยาทั่วไปเกิดบาดแผลอะไรเราหยอดยาแดงทั่วไป สามารถใช้กับมนุษย์เราได้หรือเปล่าครับคุณหมอ
เอ่อ เป็นคำถามที่ดีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเจ็บป่วยอย่างคนเรา ก็นึกถึงยาสามัญประจำบ้านก่อน ปวดหัวเป็นไข้ไปหยิบมา
ใช่ใช่ ใกล้ตัวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ในสุนัขเองเนี่ย ยาในคนนะครับ บางตัวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าขนาดของยาเนี่ย ก็ควรที่จะอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์นะครับ เพราะบางทีไปให้สุ่มสี่สุ่มห้า
อืม ครับ
มีคนบางคน บางคนไม่ทราบว่าแมวเนี่ยแพ้พาราเซตามอลถึงขั้นเสียชีวิต เผลอไปให้
อืม ครับ
นะครับ หรือว่า เอ่อ สุนัขเองถ้ารับประทานเข้าไปมากๆ
ครับ
เกินขนาดก็มีอาการได้เหมือนกันนะครับ
อืม
เอ่อ นอกเหนือจากพารา ยาทำแผลฆ่าเชื้อเบตาดีน
ครับ
ตามบ้านนะครับ ที่เรามีอยู่สามารถใช้ได้
ครับ
นะครับ เอ่อ ท้องเสียเป็นไข้ผงเกลือแร่ของเราเนี่ยให้ก่อนได้เลย
อืม
คือเป็นการให้การบรรเทาไปก่อนที่จะพบแพทย์นะครับ
ครับผม
มีได้
เอาอย่างง่ายๆคุณหมอสมมติว่าเอาเราวัดไข้แล้วนะฮะสุนัขเราตัวร้อนละไข้เกิน สามสิบแปดจุดห้า
อ่า
พาราที่คนนึกถึงต้องนึกถึงพาราเซตามอลแน่นอนส่วนใหญ่ก็คือเม็ดนี้ก็จะห้าร้อยมิลลิกรัมแหละ
ครับ
ปริมาณเท่านี้นะฮะถือว่ามากเกินไปที่เราจะให้สุนัขหรือเปล่า
ต้องอยู่ที่น้ำหนักตัวนะ
อ๋อครับ
ต้องอยู่ที่น้ำหนักตัวนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดของพาราเซตามอลอยู่
อืม
นะครับ อันนี้หมออยากให้ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อน
ครับ
คือบางทีถ้าฉุกเฉินเบื้องต้นกลางค่ำกลางคืนไม่สะดวก อ่า โทรติดต่อคุณหมอใกล้บ้านได้ไหมว่าเออเบื้องต้นให้เท่านี้เท่านี้ได้ไหมนะครับ
อืม
คุณหมออาจจะแนะนำนะครับแต่ว่า
อืม ครับผม
เอ่อ นอกเหนือจากยาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ใช้การเช็ดตัวก่อน
อืมคืออย่าเพิ่งให้ยาแหละ
ใช่ครับก็เพียงพอ
เช็ดตัวก่อน
ก็เพียงพอนะครับ ก็เพียงพอ
อืม
แล้วก็โอเค
คอยสังเกตว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ใช่แล้วก็รีบนำส่งสัตวแพทย์โดยเร็ว
อืมถ้าเกิดไม่ดีขึ้นยังไงก็ต้องส่งแพทย์กันแหละ
นะครับลักษณะนั้น ใช่
นะครับอันนี้คือในกรณีของการดูแลแบบเบื้องต้นนะฮะคุณหมอครับแล้วกรณีของการเจ็บป่วยต่างๆโรคที่คิดว่ารุนแรงที่สุดที่จะเกิดในสุนัขแล้วทำให้คือเกิดง่ายง่ายแล้วก็รุนแรงที่สุดคืออะไรครับคุณหมอฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นโรคโรคติดเชื้อนะ เป็นโรคติดเชื้อแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยในช่วงสุนัขเด็กๆเนี่ย
อืม ครับ
นะครับในสุนัขเด็กๆที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ย สามารถติดโรคติดเชื้อต่างๆเช่นลำไส้อักเสบที่หมอกล่าวไปแล้วอะไรพวกนี้เนี่ยอาการค่อนข้างรวดเร็ว
ครับ
ครับอาการค่อนข้างรวดเร็วคุณหมอหลายคนมักจะบอกว่าโอ้ห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วโดยทั่วไปแล้วเนี่ย หมอมักจะบอกเสมอว่า ต้องทำใจเผื่อไว้บ้างในการเลี้ยงสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
ครับ เป็นเรื่องธรรมดา อืม
ใช่ไหมครับ เวลาเขามีสุขภาพดีโอเคแต่เวลาที่เขาเจ็บป่วยโอเคเราให้การดูแลรักษาแต่ว่า
ครับ
ชีวิต มันก็ต้องมีจุดของมันอยู่
ใช่ครับ
นะครับต้องมีจุดของมันอยู่
ครับผมนะฮะ ทางที่ดีคือ เลี้ยงดูเขาอย่างดีถ้าเกิดเรานำเขามาเลี้ยงแล้วนะใช่ไหมคุณหมอ คือดูแลรักษาเขาตั้งแต่เขายังเล็กๆเลย การป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ครับยังยืนยันว่า
นะฮะ
ถ้าเราป้องกันเนี่ยค่าใช้จ่ายถูกกว่า
น้อยกว่าการมารักษาแน่นอน
การรักษาแน่นอน
ฮะ
นะครับการทำวัคซีนในช่วงเด็กๆเนี่ย ใช้ค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าป่วยขึ้นมาหมด
อืม ยาวนะ บางทีอาจจะไม่จบ
ยาว อาจจะไม่จบ
หรือไม่ก็อาจจะจบโดยการเสียชีวิตในสัตว์ที่เรารักก็อาจจะเป็นได้
เป็นได้
นะครับ วิธีการคือการดูแลเอาใจใส่พวกเขานั่นเอง
ใช่
เขาจะได้อยู่มีชีวิตอยู่กับเรานานๆนะครับและนี่เป็นเพียงแค่วิธีการดูแลสุนัขแบบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเกิดโรคต่างๆนะครับถ้าจะให้ดีแล้วเราควรจะศึกษานะครับการป้องกันการฉีดวัคซีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวเราสามารถทำได้ วิธีการป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดครับ
ใช่ ที่ดีที่สุด
นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอโอ๊คมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ในช่วงต่อไปครับผมจะพาน้องๆท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนน่าสนใจอีกเช่นเคยห้ามพลาดครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงเคยประสบปัญหานะครับในกรณีที่เราจะเดินทางไปไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรานะยังติดในเรื่องของการเลี้ยงเจ้าสุนัขแล้วก็แมวไว้ที่บ้านนั่นเองให้ทำอย่างไรครับจะพาไปด้วยก็ไม่สะดวก จะทิ้งไว้ที่บ้านก็เป็นห่วงซะเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ครับเขามีบริการนะครับโรงแรมสุนัขและก็แมวแล้วนะครับคอยเปิดให้บริการ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะหรูหราระดับห้าดาวเหมือนของคนหรือเปล่า ในวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ พี พี เพชรสมานนะครับผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับพี่สุรศักดิ์วิจักรจินดาใหม่ครับหรือพี่น้อยนั่นเอง สวัสดีครับพี่น้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอพี่น้อยแล้วต้องถามนิดนึงว่า พี พี เพชรสมาร์ทนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เอ่อเกิดจากความคิดของคุณเจี๊ยบนะฮะคุณอรสาปัญจบุญนะฮะ
ครับ
เอ่อมีความ เอ่อใจรักสุนัข แล้วก็ประกอบกับเอ่อเขามีพื้นที่
อืม
มีพื้นที่ใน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 ใจกลางเมืองอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็ มีความ อยากจะทำธุรกิจตัวนี้สำหรับคนที่เอ่อรักสุนัขและแมว
อืม อืมครับ
อ่าก็เลยก็เลยอยากจะ จะ จะจะจะคิดคิดคิดทำโรงแรมในด้านนี้
อืมครับ
ครับฮะ ครับ
นี่คือเปิดขึ้นมาเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นโรงแรมคล้ายๆของคนเลยไหมฮะมีบริการในเรื่องของห้องพักด้วย
อ่าครับมีห้องพัก
อืม
อ่าแล้วอ่าอุปนิสัยของเจ้าสุนัขเนี่ยว่าต้องการแบบไหน
อ๋อคือ
อ่าครับฮะ
เรื่องเรื่องห้องพักตามนิสัยของสุนัขแล้วก็แมว
ทั้งทั้งสุนัขและแมว
อ๋อคือเลือกนิสัยในการพักแต่ละห้องต่างกัน
ครับฮะทั้งสุนัข แต่ละห้องต่างกันครับฮะ
เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของปกติแล้วสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีคอกมีกรงของเขามีที่นอนของเขาแล้วมาที่ที่โรงแรมนี้มันเกิดปัญหาความรู้สึกว่าแปลกถิ่นไหมครับพี่
ใช่ครับ เอ่อมีบ้างนิดหน่อยสำหรับหมาที่อายุระดับเอ่อ ตั้งแต่ประมาณสองขวบถือว่าเป็นหมาโตแล้ว
อืม ครับ
อ่าบางตัวนี่ต้องการแบบอยู่สงบสงบ
อืม
อ่าบางตัวนี่ต้องการอยู่แบบมีเพื่อนเล่น
ครับผม
ครับบางตัวต้องการอยู่มีของเล่นมีของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าครับ
แสดงว่าที่นี่ก็มีการจัดห้องให้เหมาะสมกับ ลักษณะนิสัยของสุนัขแต่ละตัวด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเน้นถามเจ้าของเขาว่าต้องการแบบไหน
อ๋อ ชอบนิสัยแบบไหน
ครับฮะ
นั่นเอง
บางตัวต้องการทั้งตลอดจนถึงต้องการแอร์หรือไม่ต้องการแอร์ด้วย
อ่า
ครับฮะ
คือว่ามีบริการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องพัดลมหรือว่าห้องแอร์
ถูกต้องครับ
คือปกตินี่เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไรนะครับมาที่โรงแรมแห่งนี้ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเอ้ยอยู่ในบ้านเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของอัตราค่าบริการนี่เป็นยังไงครับพี่
เอ่อมีตั้งแต่สองร้อยบาท ขนาดเล็กนะฮะสองร้อย
อืม ครับผม
สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
อืม
สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยบาท
ครับผม อืม
ครับฮะ
ขึ้นอยู่กับเอ่อลักษณะของการจัดห้องและพื้นที่การเล่นของเขาด้วยป่ะฮะ
เอ่อ ส่วนใหญ่จะขึ้นจากขนาดรูปร่างของสุนัข ตั้งแต่เล็ก
อืม ครับผม
กลางและใหญ่
ครับ
ครับ
รวมถึงค่าอาหารด้วย
รวมค่าอาหารหมดเลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ครับฮะ ครับ
แล้วปัญหาและอุปสรรคในการทำโรงแรมสุนัขนี่มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
เอ่อปัญหาในการทำเหรอฮะก็ส่วนใหญ่จะด้าน พวกเกี่ยวกับสุขภาพของเขาคือพวกืผิวหนังเห็บหมัด
อ ม อืม
ฮะด้านพวกนี้แล้วก็โรคประจำตัวสุนัข
อืม
ที่เข้ามาฝากเรา
ครับผม
ครับฮะว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมที่สิ่งที่ต้องระวัง ครับฮะ
อืม
และตลอดจนถึงอาหารการกินว่าเขากินกินกินยากขนาดไหนกินง่ายไหม
อืม ครับ
อาหารพิเศษเขาต้องการอะไรบ้างสุนัขบางตัวเนี่ยเขาจะกินผลไม้
อืม ครับ
บางตัวจะกินไข่ต้มบางตัวกินนม
เออ
บางตัวไม่กินนม
ครับ
ครับฮะ
ก็คือว่าคือสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของประวัติที่เจ้าของนี่ก็ต้องนำมาให้ด้วยว่าเอ้ยลูกสุนัขของเราหรือลูกแมวของเราเนี่ยมีประวัติอย่างไร
ครับฮะ ใช่ครับฮะมีประวัติอย่างไร
ใช่ไหมครับรับประทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่ชอบทานอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
อ๋อจะอยู่อย่างไรแบบสบายขนาดไหน
ครับใช่
มาอยู่ที่นี่คือเปรียบเสมือนมาอ้าเหมือนมาอยู่บ้านเลย
อ่าใช่ครับฮะใช่
แล้วอย่างที่นี่ครับมีบริการอะไรบ้างนอกจากในเรื่องของห้องพักแล้วก็อาหารมีบริการอื่นด้วยป่ะครับ
เอ่อมีทั้งอาบน้ำ
ครับ
นะฮะมีว่ายน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็ตลอดจนถึงเอ่อตัดแต่งขนสุนัข บางตัวมานี่ขนสกปรกเป็นสังกะตัง
อืม อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ เอ่อ ขนช่วงปิดหน้าปิดตาเราก็จะตัดแต่งให้
ครับผม เรียกได้ว่ามาที่นี่แล้ว มาตอนแรกอีกแบบหนึ่งกลับมาจำสุนัขตัวเองไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหหล่อแล้วก็สวยไปเลย
ครับอย่างนั้น ครับฮะก่อนกลับครับฮะครับ
<laughs> ครับแล้วอย่างบริการนี่คือสามารถฝากได้ยาวนานที่สุดกี่วันครับ
เอ่อยาวนานที่สุดละฮะ
ครับผมมีกำหนดไหม
สามเดือนครับ
สามเดือนเลย
ครับฮะตั้งแต่หนึ่งวันยันสามเดือน
หนึ่งวันยันสามเดือนเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะจะต้องถาม พี่นิดนึง พี พี เพชรสมาร์ทนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่ซอยงามวงวานยี่สิบห้า
ครับ
ถนนงามวงวาน ถ้าจำง่ายๆคืออยู่หลังห้างบางลำพู
อืม
นะฮะชื่อชื่อเก่าบางลำพูชื่อชื่อใหม่คือห้างพันทิพย์งามวงวาน
ครับผม อืมครับอยู่ใกล้ๆ
ครับฮะ
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเดอะมอลล์งามวงวาน
ใช่ครับฮะครับ
นะครับมาเดินทางสะดวกทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทางด่วนมาทะลุตรงคลองประปาก็ถึงได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะได้เรียนรู้นะครับว่าเดี๋ยวนี้เอ้ยไม่ใช่มีโรงแรมเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะครับ โรงแรมของสุนัขและก็แมวก็มีเหมือนกันครับ และในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกับพี่สุรศักดิ์วิจักรจินดาใหม่ครับหรือว่าพี่น้อยขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ที่พี่น้อยมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ กรณีที่เรานะครับมีธุระหรือมีความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เป็นห่วงสุนัขและก็แมวของเรามาฝากที่นี่ได้เลยครับ พี พี เพชรสมาร์ทครับสำหรับวันนี้ครับรายการโฮ่ง โฮ่ง เหมียวหมดเวลาลงแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ